สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพระนางคู่ดังเคลียร์ชัดในจอสุดหวานนอกจอไม่ถูกกันจริงไหมทำงานร่วมกันบ่อยมากๆจนแฟนคลับอดจินไม่ได้ให้เป็นคู่กันในชีวิตจริงสำหรับพระนางโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานีที่ตอนนี้กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองที่เพิ่งเปิดให้ชมกันรอบกาล่าพรีเมียร์ล่าสุดคู่จิ้นโป๊ปเบลล่าควงแขนกันมาโปรโมทหนังผ่านรายการโหนกระแส ที่มีพิธีกรหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นผู้ดำเนินรายการซึ่งบางช่วงบางตอนการสัมภาษณ์พิธีกรได้หยิบยกประเด็นข่าวลือที่ว่าพระนางคู่นี้ไม่ถูกกันจริงไหมเบลล่าตอบว่าถ้าเราสองคนไม่ถูกกันไม่มีใครถูกกันแล้วค่ะบนโลกใบนี้มันสนิทกันมากทำงานด้วยกันมาหลายเรื่องจนมันรู้เส้นกันหมดแล้วเรารู้ว่าคนนี้คือ partner ที่ดีมากในการทำงานของเราโป๊ปตอบว่าผมกับเบลสนิทและทำงานกันได้ดีมากไม่เคยเกลียดเลยส่วนอนาคตจะรักกันไหมจะมีโอกาสหรือเปล่าเราไม่ได้มองมุมนั้นเลยแต่ถ้าเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องไปเรื่อยๆตามธรรมชาติก็เข้าใจแฟนๆที่อินและชื่นชอบเราส่วนตัวไม่ได้อึดอัดอะไรท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ